สวัสดีค่ะ เช้านี้นะคะ ก็พาเพื่อนมารู้จักวิธีการดูแลต้นหอมของเรา ให้ต้นหอมของเราต้นใหญ่ใบหนาใบอวบน่ารับประทานค่ะ มาติดตามชมกันเลยค่ะ
LadyBanna
วัสดุของเราวันนี้นะคะ ก็มีสองอย่างด้วยกันค่ะ อันดับแรกนะคะ ก็คือปุ๋ยคอกค่ะ อันนี้ก็คือปุ๋ยจากขี้ควายค่ะ อันที่สองนะคะ ก็คือปุ๋ยเศษถ่านค่ะ อันนี้ก็คือเศษถ่านนะคะ ที่เราเก็บมาจากการเผาถ่านค่ะ วัสดุสองอย่างนี้นะคะ เมื่อนำมารวมกันแล้วก็นำไปเป็นปุ๋ยให้กับพืชได้เป็นอย่างดีค่ะ จะทำให้พืชของเราต้นเขียว ใบงามเร็ว ใบอวบ ใบหนาค่ะ ต้นใหญ่ใบหนาดีด้วยค่ะเพื่อนๆ ส่วนผสมที่เรานำมาผสมกันนะคะ เศษถ่านแล้วก็ใช้หนึ่งส่วนนะคะ ส่วนปุ๋ยคอกนะคะ เราก็ใช้สองส่วนนะคะ เราก็นำมาเทรวมกันค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปุ๋ยคอกและปุ๋ยเศษถ่านค่ะ เราก็สามารถนำไปโรยพืชโรยผักของเราได้เลยค่ะ สูตรนี้ไม่ต้องหมักใช้ได้เลยค่ะ ง่ายๆค่ะ ก่อนที่เราจะนำปุ๋ยมาใส่นะคะ อันดับแรกเลย เราก็ต้องพรวนดินก่อนค่ะ เพื่อนๆจำได้ไหมคะ ที่พี่แรมเคยถ่ายคลิปให้ดูหลายเดือนที่ผ่านมาค่ะ ที่เป็นการปลูกหอมนะคะ ไว้สำหรับกินเองที่บ้านค่ะ นี่ก็คือการปลูกในกระถางนะ อันนี้เขาเรียกว่าต้นหอมเลยค่ะเพื่อนๆ อันนี้ก็ปลูกมาได้ สองสาม ปีแล้วนะ ก็ยังสามารถเก็บต้นใบหอมเอาไปรับประทานได้ค่ะ วิธีการเก็บก็ง่ายๆค่ะ เราก็เด็ดใบนะคะ แล้วก็นำไปรับประทานได้ค่ะ หรือ หรือไม่นะคะเพื่อนๆ เราก็สามารถตัดทั้งต้นไปได้เลยค่ะ แล้วเราก็เหลือไว้ประมาณแค่นี้ค่ะ แล้วก็ต้นหอมก็ทะแยงยอดขึ้นมาใหม่ได้ค่ะ ต้นหอมกระถางเล็กนี้นะคะเพื่อนๆ พี่แรมก็แบ่งให้เพื่อนบ้านนะไปปลูกหลายครั้งแล้วค่ะ พอเราพรวนดินขึ้นมากับเพื่อนๆจะเห็นได้ว่า ดินที่เรานำมาปลูกนะ ก็จะมี เมื่อคราวที่แล้วนะคะ พี่แรมถ่ายคลิปให้ดูนะเพื่อนๆ ก็จะมีเศษของขี้เลื่อยนะ พี่แรมก็นำมาปกคลุมไว้ด้านบนของกระถางนะ ตอนนี้ก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยเรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆเคยดูคลิปก่อนๆนะคะ ที่พี่แรมเคยปลูกหอมไว้ในกระถางนะคะ คลิปนั้นก็จะประมาณ สามแสน หรือไม่ก็ สี่แสน วิวนี้แหละค่ะเพื่อนๆ ตอนนั้นก็เป็นการสาธิตวิธีการปลูกให้ดูเนาะ ตอนนี้ต้นหอมของพี่แรมก็ยังสามารถเก็บไว้กินได้ตลอดเลยค่ะ ก็มีเพื่อนๆถามมานะว่าต้นหอมเลยนี้เนี่ยพี่แรมได้มาจากไหน ต้นหอมเลยนี้ก็ได้มาจากจังหวัดเลยค่ะ จังหวัดเลยก็จะก็จะมีการปลูกต้นหอมเลยนี้ไว้เยอะค่ะ อันนี้ก็ได้มาจากญาติๆนะคะ เขาเก็บมาให้ค่ะ หลังจากที่เราพรวนดินเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทำการแยกกอของต้นหอมมาปลูกค่ะ วิธีการปลูกก็ง่ายๆค่ะ เราก็ถอนต้นหอมขึ้นมานะคะ ประมาณ สองถึงสาม ต้นค่ะเพื่อนๆ นี่เมื่อเราถอนขึ้นมาแล้วนะ ก็จะมีรากหอมแล้วก็ต้นหอมค่ะ เราก็จะทำการเด็ดนะคะ เด็ดใบหอมออกค่ะ ให้เหลือประมาณนี้นะเพื่อนๆ นี่ค่ะเรียบร้อยแล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำมาปลูกค่ะ ใช้มือหรือเสียมก็ได้นะคะ ขุดดินลงค่ะ แล้วเราก็นำต้นหอมมาปลูกค่ะ ใช้มือกดดินให้แน่นนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำปุ๋ยที่เราทำเสร็จแล้วมาใส่ค่ะ วิธีนี้เป็นวิธีที่ทำง่ายค่ะ เพียงแค่เราโรยลงไปนะคะเพื่อนๆ หนึ่งช้อนโรยลงไปค่ะ ก็ทำให้ต้นหอมของเรามีกินมีเก็บได้ตลอดไปค่ะ นี่ก็เป็นการดูแลรักษาบำรุงต้นหอมอย่างต่อเนื่องค่ะเพื่อนๆ โรยลงไปบางๆค่ะ ให้ทั่วเลยนะคะ สูตรนี้ใช้สำหรับการปลูกในกระถางก็ได้ค่ะ หรือเพื่อนๆจะนำไปใช้สำหรับการปลูกในแปลงก็ได้นะคะ สูตรนี้ใช้แล้วเห็นผลดีจริงค่ะ เห็นผลไวด้วยค่ะ สูตรนี้นะคะ เราก็ใช้เพียงแค่เดือนละหนึ่งครั้งก็พอค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เรารดน้ำค่ะ การรดน้ำนะคะ จะรดน้ำวันละครั้งก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นวันละสองครั้งก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าอากาศร้อนก็แนะนำให้เป็นวันละสองครั้งนะคะ ถ้าหากว่าอากาศเย็นก็วันละครั้งก็ได้ค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นขั้นตอนวิธีการดูแลต้นหอมของเราง่ายๆค่ะ เพียงแค่เรามีปุ๋ยคอก แล้วก็มีเศษถ่านนะคะ เราก็สามารถนำมาบำรุงต้นหอมของเราให้ต้นหอมของเราต้นใหญ่ใบหนา ต้นอวบ แล้วก็น่ารับประทานได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามชมค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ